สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchokครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ เคล็ดลับการใช้อำนาจบุญแก้กรรมเก่า ปัญหาชีวิตท่านผู้ฟังครับ โดยพระอาจารย์เกษม อาจินนสีโล วัดป่าสามแยก ตำบลวังกวาง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อนฟังให้ตั้งนะโมสามจบก่อน ผู้เปิดเผยเคล็ดเรื่องนี้ก็คือท่านพระอาจารย์เกษม อจินนสีโล ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ล่า พระอริยเจ้าแห่งวัดภูจ้อกอ จังหวัดมุกดาหาร อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านมีประสบการณ์ทางจิตที่โลดโผนพิสดาร แม้นเดินจงกรมก็สามารถเดินเหยียบอากาศ เอาผ้าไปพาดไว้บนกิ่งไม้สูงสิบเมตรได้ ทั้งสามารถมองเห็นภูตผีปีศาจ นาค ครุฑ ยักษ์ อย่างชัดเจน แม้กระทั่งลืมตา มีญาณระลึกชาติย้อนหลังได้มากมายหลายชาติ เป็นพระสงฆ์ที่ใช้เวลาท่องเที่ยวไปในนรกสวรรค์ ป่านเรื่องพระมาลัยโปรดสัตว์โลกนับครั้งไม่ถ้วน ด้วยท่านเป็นพระที่ไม่ได้สนใจในเรื่องลาภยศ ชื่อเสียง ทั้งเทพยดาสูงต่ำ ตลอดจนภูตผีปีศาจ ต่างให้ความเคารพท่านมา วัดของท่าน จึงเป็นศูนย์รวมของเทพยดา และก็ภูตผีปีศาจ อสุรกาย สัมภเวสี ที่ตกทุกข์ได้ยากทั่วทุกสานุทิศ พากันหลั่งไหลมุ่งหน้าไปขอความช่วยเหลือจากท่าน แต่ละวันผู้คนมากหน้าหลายตา ต่างดั้นด้นข้ามป่าข้ามเขา ผ่านหนทางอันทุรกันดารไปกราบท่าน เพื่อให้ช่วยแก้ไขปัญหาเคราะห์กรรมต่างๆ ซึ่งท่านก็เพียงแต่แนะแนวหลักการใช้บุญเก่าแก้กรรมแบบง่ายๆ แต่ทว่าได้ผลชะงักงันอย่างคาดไม่ถึง อย่างชนิดที่ไม่มีพระรูปไหนกล้าพูดแนะนำได้อย่างนี้ เรามักท่องเป็นคาถาอยู่ร่ำไปว่า เวรกรรมนั้นแก้ไม่ได้ แต่พระอาจารย์ท่านยืนยันรับประกันอย่างหนักแน่น ให้ฟ้าผ่าหากินว่าแก้ได้ ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ไม่ต้องทำพิธีสวดอะไรให้ใหญ่โตเสียเวลา เสียเงินเสียทองให้มากมาย แต่ปัญหาใหญ่อยู่ที่ว่า ทุกวันนี้คนทำบุญกันไม่เป็น ดึงบุญที่เคยทำมาใช้ ก็ทำไม่เป็น เป็นแต่ตะบันก้มหน้าก้มตาชดใช้กรรมอย่างเดียว อย่างจนตรอกอยู่ท่าเดียว หลายท่านเมื่อแนะนำคำสอนที่ท่านแนะนำ ไปปฏิบัติต่างก็ได้รับผลดีเกินคาด แต่ด้วยความที่ท่านไม่อยากเด่นอยากดัง หากใครจะขอประวัติของท่าน มาลงหนังสือ ท่านจะไม่ยอมพูดด้วย ท่านจะมีเมตตามากในการเทศนาการสอนญาติโยม แม้นกลางคืนก็ยังต้อนรับผู้ที่มาเยือนจากแดนทิพย์ไม่หยุดหย่อน พร่ำสอนเผยแพร่เคล็ดนี้ทั้งวันทั้งคืน ท่านมีแผ่นซีดีแจกจ่ายให้นำไปฟังแล้วบอกว่า ฟังแล้วให้นำไปปฏิบัติแล้วแจกจ่ายกันฟังต่อ ฟังเข้าใจแล้วไม่จำเป็นจะต้อง มาหาท่านที่วัด เพราะวันๆท่านก็เหนื่อยพออยู่แล้ว การทำบุญทำที่ไหนก็ได้ เช่นทำบุญกับพ่อแม่ เป็นพระอรหันต์อยู่ในบ้าน แล้วอุทิศบุญให้กับเทวดา และก็เหล่าสรรพสัตว์ในโลกทิพย์ ก็ได้ผลเท่ากับถวายสังฆทานให้พระอรหันต์ วัดของท่านมีพอกินพอใช้แล้วไม่ขาดแคลนอะไร จึงไม่จำเป็นจะต้องหลั่งไหลมาทำบุญกับท่านก็ได้ วิชาเจริญเมตตาแผ่บุญกุศลนี้ พระอาจารย์กล่าวว่า เคยใช้กันมานานตั้งแต่สมัยพุทธกาล แต่เพิ่งสาบสูญไปเมื่อ สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีมานี้เอง ถ้าค้นคว้าในพระไตรปิฎก ก็จะพบมากแห่ง เกี่ยวข้องกับการทำบุญ และเทวดาผู้รับบุญ ท่านมีเรื่องราวพิสดารมหัศจรรย์ในกรรมฐานอย่างมากมาย การตอบคำถามถึงปัญหาในการปฏิบัติธรรม ท่านจะตอบอย่างห้าวหาญ ทั้งคำถามในด้านโลกิยะและโลกุตระ ความหยาบละเอียดของอารมณ์ของพระอริยเจ้า แต่ละระดับทะลุไปจนถึงพระนิพพาน ทุกคำถามมีคำตอบจากท่าน สุดแต่ผู้ถามจะถามปัญหาใด ลีลาการตอบคำถามของท่านก็จะออกแบบบ้านๆ ฟังแล้วเข้าใจง่าย ไม่ต้องตีความ นำไปสู่การปฏิบัติพัฒนาจิตยิ่งยิ่งขึ้นไป หนังสือที่ประมวลสรุปไว้เรื่องนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เมื่อฟังแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ ท่านก็จะประสบความสุขสำเร็จตามความปรารถนา แต่เรื่องนี้ไม่ได้มุ่งหวังจะไม่ให้ใครไม่ต้องตาย มิได้มุ่งหวังจะทำให้ใครอยู่ค้ำฟ้าไปตลอดกาล กฎไตรลักษณ์ย่อมเป็นไปตามไตรลักษณ์ ไหนๆเราก็ต้องตาย แต่ในเมื่อเรามีทางเลือกที่จะตายได้อย่างสุขสงบ ตายอย่างไม่ต้องมีทุกขเวทนา และตายได้อย่างมีสติถึงพร้อม แล้วอย่างนี้เราจะปฏิเสธอีกหรือ อีกอย่างหนึ่ง ข้อมูลสาระนี้จะไม่เป็นประโยชน์อันใด ต่อท่านที่ยังเหนียวแน่นอยู่กับ มานะสังโยชน์ และไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ขาดซึ่งอิทธิบาทสี่ เช่นนี้ แม้นฟ้าดินก็จะหมดปัญญา ที่จะเข้าไปยุ่งอะไรกับท่าน เมื่อป้อนยาเข้าปากแต่ไม่ยอมกลืนยา จะคลายทิ้งก็สุดแท้แต่ท่านเถิด ที่มาของการเปิดเผยเคล็ดลับการแผ่บุญแก้กรรม ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ ทั้งในโลกนี้และในโลกทิพย์ ล้วนมีส่วนสัมพันธ์ถึงกันในเรื่องกฎแห่งกรรมอยู่ตลอดเวลา ในการเวียนว่ายตายเกิดไปไปมามา จะหาที่ไม่เคยเป็นญาติ ไม่เคยเป็นเพื่อน ไม่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันนั้นไม่มี ชีวิตของทุกผู้ทุกคนจึงมีส่วนสัมพันธ์กันไม่มากก็น้อย ทั้งในส่วนดีมากและก็ดีน้อย ทั้งในส่วนเลวมากและก็เลวน้อย ทั้งในส่วนที่ทำให้เกิดความเครียดแค้นชิงชังมากและก็ชังน้อย ทั้งในส่วนที่รัก และอุปการะมากและน้อยตามแต่กรณี การได้ดีตกยากเจ็บไข้ได้ป่วยของมนุษย์และก็สัตว์ ส่วนหนึ่งเกิดจากผลกรรมในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ อีกส่วนหนึ่งได้รับปัจจัยกระทบจากสิ่งรอบข้าง อีกส่วนหนึ่งเกิดจากการกระทำของวิญญาณลี้ลับที่เรามองไม่เห็น เช่นเทวดาช่วยเหลือเทวดาให้โทษ ผีให้โทษ เจ้ากรรมนายเวรที่เคียงแค้นชิงชังให้โทษ ในคนทุกคนในสัตว์ทุกตัว จะมีเทวดารักษาอย่างน้อยสององค์ เทวดาประจำตัวนี้แหละ ที่มีอิทธิพลต่อเราอย่างคาดไม่ถึง บ้างก็ชอบช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จ หรือช่วยปกป้องคุ้มครองให้เรารอดพ้นจากภัยอันตราย ที่น่าหวาดเสียวมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งบางทีเราก็ยกให้เป็นอานุภาพ ของวัตถุมงคลที่แขวนคอเสียก็มี เด็กน้อยบางคนแม้นไม่มีวัตถุมงคลแขวนคออยู่เลย แต่ตกบ้านตกเรือนด้วยความซุกซน แต่ไม่ได้รับอันตราย เพราะเหมือนมีใครมาอุ้มไว้ก่อนตกถึงพื้นก็มี บุคคลบางคนไม่มีวัตถุมงคลติดตัวเลย แต่สามารถหลุดพ้นจากอุบัติเหตุ และการดักทำร้ายของศัตรูมาได้อย่างปาฏิหาริย์ นั่นก็คือการปกป้องรักษาจากเทวดาประจำตัวเขา และหรือญาติในโลกทิพย์ของเขา ในเรื่องกฎของกรรม เราชาวพุทธคงไม่มีใครปฏิเสธ เมื่อตนเองกำลังเดือดร้อน กำลังเครียด หรือกำลังทุกข์ทรมานในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่จำจะต้องยอมทนอย่างไม่มีทางเลือก หลายๆท่านมักจะนึกจะคิดแต่เพียงว่า จะขอรับชะตากรรมนั้น หวังจะชดใช้ให้มันหมดเวรหมดกรรม จบๆกันไป การคิดเช่นนี้ดูจะเข้าท่าตามหลักการยอมรับในกฎของกรรม แต่จะออกหยาบและดูโอกาสปิดช่องทางของตนอย่างสิ้นเชิง นี่เองท่านพระอาจารย์กล่าวว่า พวกเราไม่รู้ว่ามันยังมีทางออก มีทางเลือกที่แสนจะง่าย ทั้งๆที่เรามีทางเลือกที่จะยอม ที่จะยอมให้ผลกรรมด้วยวิธีของตนให้ได้ ทั้งๆที่เรามีวิธีที่จะชำระล้างหนี้ แก้แค้นกรรมให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเขา โดยที่เราไม่ได้เบี้ยวหนี้ โดยที่เรายังเคารพในกฎของกรรม โดยที่เราไม่ต้องทุกข์ทรมานไม่ต้องกุ้มไม่ต้องเครียด ขณะเดียวกัน เจ้ากรรมนายเวรเขาก็พอใจกับประโยชน์สุขนี้อย่างเต็มที่ ความเครียดแค้นพยายามอะไรต่างๆที่มีต่อเราก็จางมาลายหายสิ้นไป เขาก็เป็นสุข เราก็เป็นสุข แต่นี่ เรากลับให้เขาเลือกที่จะเล่นงานเราอยู่ฝ่ายเดียว ต่างฝ่ายก็ต่างเป็นทุกข์ด้วยกันทั้งคู่ เขาก็ทุกข์รุ่นอยู่กับความพยาบาทอาฆาต เราก็ทุกข์ด้วยเวทนา เพราะคอยจ้องแต่จะเล่นงานเราอย่างไม่เลิกลา อย่างกระนั้นเลย เรายอมรับกฎของกรรมแต่โดยดี ในแบบฉบับที่เราเลือกได้ด้วย บุญกันดีกว่า คนเราล้วนเคยสั่งสมบุญให้ทานมาแล้วทั้งนั้น ทั้งในชาติก่อนและในชาตินี้ ถ้าจะนึกถึงบุญ มันก็คงจะเยอะจนจำไม่หวาดไม่ไหว แต่ด้วยความไม่รู้จักวิธีชำระหนี้แค้นให้แก่เจ้ากรรมนายเวรดังว่า ทำบุญไปแล้วคิดแต่รอให้ตายซะก่อนแล้วจึงค่อยไปรับบุญในสวงสวรรค์ แล้วก็พากันเอาแต่บ่นว่า บุญอะไรก็ทำมาหมดแล้ว ชีวิตไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นมาสักที ก็จะดีได้อย่างไร ในเมื่อสักแต่ว่าทำ สักแต่ว่าทำบุญแต่ทำไม่เป็น ถูกสอนสั่งกันมาอย่างผิดๆ มัวแต่ไปรออุทิศให้ตอนกรวดน้ำ เจ้ากรรมนายเวรเขาก็เลยไม่ได้รับ บ้างก็ไม่เคยเผื่อแผ่บุญให้แก่เทวดาที่รักษาตัวเอง ไม่เคยให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามจองเวรกันอยู่ ไม่เคยให้เทวดาหรือญาติทิพย์ที่อาศัยอยู่ในเขตบ้านเขตเรือน ไม่เคยให้แก่เทวดาดูแลรักษากิจการงานห้างร้าน ไม่เคยให้เทวดาที่รักษาเจ้านายของตัวเอง แถมบางทีการแผ่บุญกุศลก็ไม่เฉพาะเจาะจงอีก หรือดันไปให้ตอนที่แสงบุญหมดแล้ว เทวดาเหล่านั้นบางองค์อาจจะมีบุญน้อย มีฤทธิ์น้อย จึงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้มาก แต่ถ้าเราได้รับอานิสงส์บุญจากเราอย่างถูกวิธีบ่อยๆ เขาจะกลายเป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จได้ดังใจหมาย วิธีการทำบุญให้เกิดสำลิดผล พระพุทธเจ้าทรงแสดงที่มาแห่งบุญไว้สามประการย่อๆ ดังนี้ หนึ่ง บุญเกิดจากการให้ทาน สอง บุญเกิดจากการรักษาศีล สาม บุญเกิดจากการภาวนาอบรมจิตใจ การสร้างคุณงามความดีทุกประการนั้นล้วนเป็นแหล่งของการเกิดผลบุญกุศลทั้งสิ้น แล้วก็ให้เกิดอานิสงส์ที่จะสร้างความสำเร็จ ในชีวิตได้ทุกเรื่อง บุญอันเกิดจากการให้ทานเมื่อถวายของแด่พระภิกษุสงฆ์ หรือให้สิ่งของแก่ใคร ไม่ว่าจะเป็นของแก่พ่อแม่พี่น้อง ญาติมิตรแม้นเอาข้าวให้หมากิน เอาอาหารโยนให้ปลากินเอาเศษอาหารโปรยให้มดกิน ขณะนั้นจะเกิดกระแสบุญเป็นแสงเรืองรองแผ่ออกมาจากตัวผู้ให้ทันที และเพียงไม่กี่นาที แสงนั้นจะพุ่งหายไปเบื้องบนแล้วสะสม เป็นกองบุญของผู้ให้อยู่บนเทวโลก ดังนั้นจึงขอเน้นย้ำว่าหลักสำคัญที่สุดว่า ขณะของหลุดจากมือเมื่อใส่บาตรถวายของให้สงฆ์ หรือให้ของแก่ใครก็ตาม เราต้องอธิษฐานจิตแผ่บุญในทันทีอย่ามัวไปรอแผ่บุญตอนพระสวดจัดยถาสัพพี เนื่องจากการแผ่ให้ตอนพระยถา ตามที่เคยปฏิบัติกันมานั้นผิด เพราะกระแสบุญได้เลือนหายจางไป อยู่ในสวรรค์หมดแล้ว ต้องคิดแผ่บุญในทันทีทันใดว่า บุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาตัวข้าหรือบุญนี้จงเป็นของเจ้ากรรมนายเวรของข้า หรือบุญนี้จงเป็นของเทวดา ภูตผีปีศาจครุฑนาคยักษ์ ที่สถิตอยู่ในสถานที่เลือกสวนไร่นาหรือเคหสถานบ้านเรือนของข้าเป็นต้น ขึ้นอยู่กับว่า เราต้องการแก้ไขปัญหากัดกุ้มในเรื่องใด บุญอันเกิดจากการภาวนาให้อธิษฐานก่อนเช่นว่า ขอบุญที่จะเกิดจากการภาวนาต่อไปนี้ถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรที่ทำบุญที่ทำให้ข้าพเจ้าเจ็บป่วย หรือเราจะให้ใครก็อธิษฐานเอาเอง แล้วก็เริ่มภาวนาได้เลยหลังจากนั้นเลิกภาวนา ก็ให้อุทิศบุญนี้ไปอีกครั้งหนึ่ง บุญที่เกิดจากการภาวนานี้ จะมีพลานุภาพแรงยิ่งกว่าบุญจากการให้ทานมาก ฉะนั้นพวกภูตผีชั้นต่ำมักจะรับไม่ค่อยจะได้ เราต้องเปิดช่องไว้ก่อนภาวนาเขาจะเตรียมตัวรับตามกำลังความสามารถของตน เพราะถ้าหากจะให้ตอนที่ภาวนาเสร็จแล้วจึงจะให้ ก็เปรียบเสมือนเราปล่อยน้ำที่พุ่งจากท่อดับเพลิง แต่เขาเอาภาชนะที่ไม่เหมาะสมมารับ เขาจะรับไม่ได้ เนื่องจากกำลังของจิตของเขาไม่แข็งแรงพอ หากเราอธิษฐานเปิดให้เขาเตรียมตัวไว้ก่อน ก็เหมือนกับการเปิดก๊อกน้ำ น้ำค่อยๆไหลออก ใครมีภาชนะน้อย ก็เอามาตวงรับตามกำลังที่เขามี แต่สำหรับเทวดาบุญหนักสักใจ ท่านสามารถรับบุญใหญ่หลังภาวนาได้อยู่แล้ว เปรียบเสมือนท่านมีโอ่งถังขนาดใหญ่ สำหรับรองรับน้ำที่พุ่งจากท่อดับเพลิงนั่นเอง บุญอันเกิดจากการรักษาศีล การทำบุญด้วยการตั้งใจรักษาศีล ก็ย่อมเกิดบุญกุศลขึ้นเช่นเดียวกัน ทุกครั้งที่ระลึกถึงศีลที่ตัวเองรักษาดีแล้ว ไม่ด่างพร้อย ก็สามารถอธิษฐานส่งบุญได้ว่า บุญที่ข้าพเจ้าได้รักษาศีลนี้จงถึงแก่เราก็บอกไป จะให้ใครก็เอ่ยชื่อคนนั้น หรือในการทำความดีทุกอย่าง เช่นแม้นว่าการพูดในเขาได้สติคิดดี การช่วยเหลือคน การได้ทำประโยชน์ส่วนรวม ย่อมก่อให้เกิดความปิติยินดี นั่นแหละคือบุญ ให้รีบส่งบุญถึงผู้ที่เราต้องการให้บุญทันที การเบิกบุญ การเบิกบุญเก่าที่เคยสั่งสมมาตั้งแต่อดีตมาใช้ บุญที่เราทำไว้แล้วมีมากมาย ที่จะสะสมอยู่ในสวงสวรรค์ ทั้งที่ได้ทำไว้แต่ปางก่อน หรือได้ทำไว้ในชาตินี้ เราสามารถเบิกบุญนั้นมาแจกจ่ายอุทิศให้แก่ผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณได้ เหมือนเรามีเงินเก็บในธนาคาร เราก็ใช้บัตร เอ ที เอ็ม กดเงินเบิกออกมาใช้จ่าย แต่การเบิกบุญนั้นที่สำคัญลืมไม่ได้เลยก็คือ ต้องอาศัยอำนาจของพระรัตนตรัยขึ้นนำก่อนเสมอ คือให้ตั้งจิตคิดอธิษฐานว่า ด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้า ด้วยอำนาจของพระธรรม ด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญของข้าพเจ้า ที่ทำมาในอดีตจนถึงปัจจุบันถึงแก่ จะให้ใครก็นึกให้เขาเอง การเบิกบุญแจกจ่ายนี้สามารถให้ได้ทุกที่ทุกเวลาเมื่อนึกขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการยืน การนั่ง การนอน การกิน การดื่ม อุจจาระปัสสาวะอยู่ก็ตาม นานาปัญหาเคราะห์กรรมแก้ด้วยบุญ ท่านที่ทุกข์ทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โรคภัยไข้เจ็บปัญหาสุขภาพต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั้น สืบเนื่องจากการกระทำของเจ้ากรรมนายเวร ผู้เคียดแค้นชิงชัง พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ฆ่าสัตว์ย่อมอายุสั้น ผู้เบียดเบียนสัตว์ย่อมมีสุขภาพไม่ดี เชื้อโรคหลายแหล่งต่างๆที่มีอยู่ในร่างกาย ก็ล้วนแต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น โรคที่เรื้อรังหลายแหล่ง การรักษาด้วยวิธีการกินยา ฉีดยาเข้าไปฆ่าทำลายเขา หรือการใช้พลังจิตอำนาจสมาธิอย่างใดเข้าไปขับไล่ นอกจากการรักษาที่ขาดเมตตาปราณีอย่างรู้เท่าไม่ถึงการแล้ว ขณะเดียวกัน ก็ยิ่งทำให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวรยิ่งทวีความพยาบาทเคียดแค้นผู้ป่วยมากขึ้นไปอีก หลายโรคจึงหมดหนทางเยียวยา ผู้ป่วยต้องจมอยู่กับความทุกขเวทนาไปต่างๆนานา จะตายก็ไม่ให้ตาย จะหายก็ไม่ให้หาย ทรัพย์สินที่มีก็พินาศไปกับค่ารักษา ทุกคน ทุกคนป่วยทุกคนที่เป็นญาติญาติบริวารในที่สุด หลายรายต้องจบชีวิตลงไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งทั้งที่มีทางเลือก ทั้งทั้งที่มีโอกาส ทั้งทั้งที่มีบุญอยู่มากมาย แต่ไม่รู้จักเบิกมาล้างแค้นให้แก่เขา ดังนั้นการเยียวยารักษาที่ถูกต้อง ต้องโอนบุญเบิกบุญไปให้เฉพาะเจาะจงแก่เจ้ากรรมนายเวร ที่กำลังทำให้เราเกิดอาการเจ็บป่วยนั้น อย่าไปบอกว่าให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเหมือนอย่างที่เคย และให้แก่เทวดาผู้ที่รักษาตัวเราไปในขณะเดียวกัน การอธิษฐานเบิกบุญเก่าอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามารบกวน ควรทำวันได้หลายครั้ง ครั้งจนเขาพอใจ อาการป่วยของเราจะหายดีขึ้น สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ